นิยายเรื่องไกจิน ฉบับอ่านเอาเพลินตอนที่ หนึ่ง ก่อนที่อ่านเอาเพลินจะนำท่านผู้ฟังเข้าสู่เรื่องราวของนิยายไกจิน ผลงานของเจมส์ คลาเวลล์ อ่านเอาเพลินขอเล่าภาพใหญ่ให้เห็นก่อนครับ หากจะอ่านนิยายสักชุดหนึ่งที่ไม่ได้เป็นแค่การเล่าเรื่องสนุกๆ แต่เป็นนิยายที่สามารถนำพาผู้อ่านให้รู้สึกว่าได้เดินข้ามศตวรรษ มองดูเอเชียผ่านสายตาของคนนอก และมองตะวันตกผ่านกระจกของชาวตะวันออกแล้วล่ะก็ นิยายชุดนั้นก็คือชุดเอเชียนซาก้า มหากาพย์แห่งเอเชีย อันเป็นผลงานระดับตำนานของเจมส์ คลาเวลล์นั่นเอง นิยายชุดนี้คลาเวลล์ไม่ได้เขียนรวดเดียว แต่เขาค่อยๆ สร้างสะสมตลอดเวลากว่า สามสิบ ปี และเรื่องราวในนิยายแต่ละเรื่องคือชิ้นส่วนของโลกใบเดียวกัน โลกที่เต็มไปด้วยการค้า อำนาจ ความแตกต่างทางวัฒนธรรม และการปะทะกันของความเชื่อ เรื่องแรกที่คลาเวลเขียนคือ King Rat ตีพิมพ์ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เล่าเรื่องชีวิตเชลยศึกในค่ายญี่ปุ่นช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง นี่คือเรื่องที่ดิบที่สุด และเป็นรากฐานทางความคิดของทั้งชุด ไม่ว่าจะเป็นคำถามเรื่องศีลธรรม การเอาตัวรอด และมนุษย์ในสภาพสุดขั้ว จากนั้นคลาเวลพาผู้อ่านย้อนกลับไปไกลกว่านั้น สู่การก่อร่างสร้างอำนาจของฝรั่งในเอเชีย กับนิยายเรื่องไทปัน เหตุการณ์ในฮ่องกงยุคศตวรรษที่ สิบเก้า โลกของพ่อค้า เงินตรา และจักรวรรดิ แล้วแล้วทั้งโลกก็หันมามองคลาเวล เมื่อเขาเขียนนิยายโชกุน นิยายที่พาผู้อ่านเข้าสู่ญี่ปุ่นปีคศ หนึ่งพันหกร้อย โลกของซามูไร เกียรติยศ และเรื่องราวของชาวตะวันตกคนหนึ่ง ที่ต้องเรียนรู้ว่าที่นี่ไม่ได้หมุนตามกฎของชาวตะวันตก จากนั้นคลาเวลก็แต่งนิยายเรื่อง Noble House อันเป็นเหตุการณ์ในฮ่องกงยุคใหม่ ยุคแห่งทุนนิยม สงครามเย็น บริษัทการค้าที่ไม่ได้สู้กันด้วยดาบ แต่ด้วยหุ้น ข่าว และอิทธิพล แล้วก็มาถึงเล่มที่ผู้อ่านหลายคนมองข้ามไปอย่างน่าเสียดาย นั่นคือนิยายเรื่องไกจิน ญี่ปุ่นอยู่ในช่วงเปิดประเทศ ยุคที่คำว่าคนนอก อาจหมายถึงทั้งฝรั่ง และคนญี่ปุ่นที่โลกกำลังเปลี่ยนเร็วเกินไปสำหรับเขา เรื่องสุดท้ายของนิยายชุดนี้คือ Whirlwind อิหร่านยุคปฏิวัติ โลกที่โกลาหล และพิสูจน์ว่าเอเชียไม่เคยเป็นเพียงฉากหลังของประวัติศาสตร์โลก แต่คือศูนย์กลางของมัน เอเชียนซาก้าไม่ใช่นิยายที่ต้องอ่านเรียงตามลำดับ แต่ทุกเรื่องคือชิ้นส่วนที่ทำให้เรามองโลกไม่เหมือนเดิม และบางทีนี่อาจไม่ใช่เรื่องของเอเชียหรือฝรั่ง แต่เป็นเรื่องของมนุษย์ทุกคนเมื่อถูกโยนเข้าสู่กระแสประวัติศาสตร์ที่ใหญ่กว่าตัวเอง